อืม
เกือบแต่เริ่ม
นี่
เกือบแต่เริ่ม
หน้าบ้านก็มีหนูอีกครับ
เริ่มเธอ
ทำหลายอย่างครับเนี่ย ตู้ออกตู้เชื่อมทำรถเอง เลี้ยงหนูไปด้วยทำงานไปด้วย เดี๋ยวดูหนูสักหน่อยครับโอ้นี่ เห็นไหมครับนี่เห็นอยู่ อันนี้กี่เดือนแล้วนี่
มัน สองเดือน
สามเดือนก็แยกได้
อืม
ขายด้วยป่ะขายพ่อพันธุ์ด้วย
กำลังกำลัง กำลังเพาะอยู่
น้องชายผมที่เป็นผู้ใหญ่บ้านถนนน่ะทำไม่ทันน่ะ
เว
ไม่ไม่พอขายอ่ะ
กิโลนี่เหรอแต่มันเมียนนี่โอเคได้
ตอนปีใหม่นี่จับจน ออกลูกกี่คอก โอ้โห
สามสี่ สามโคกสี่โคก แม่พันธุ์
ที่กำลังออกลูกอ่ะ
แม่พันธุ์ อันนี้ ออกแล้วเพิ่งแยก
อันนี้ออกแล้ว โอ้ทำหลายอย่างเลย
เล่นเล่นของเล่น
เล่นไรเล่นได้ตังค์อ่ะ เล่นแต่ได้ตังค์ครับ นี่ ไปเอามาจากไหนครับพ่อพันธุ์นี่ ไม่
อีกบี
ข้ามถิ่นมาเลย
กบีใส่มาจากกบี
ไม่กลัวติดโควิดบ่
อืม ไม่มีไม่มี เอามาตั้ง ก่อนโควิดแล้ว
ครับ
กำลังจะคลอดลูกท้องแล้ว
มันมันมันนั่นกี่เดือนมันท้องกี่เดือนพวกเนี้ย
อันนี้ ประมาณแค่แต่บานเรือบ
เดือนเดือนครึ่ง
บานเรือบบานเลย
เดือนครึ่งหรือสามเดือน
เกือบแต่เริ่มจะบานจดบานเลยมัน
เออ ผมก็จำไม่ได้นะ
สามเดือน ประมาณสามเดือน
คิดว่าสามเดือนนี่แหละ สามเดือนรวมคลอดหรือเปล่าเนาะ อันนี้ตัวเกือบกิโลแล้วเนี่ย
กิโลครึ่ง
จับได้จับได้ เออมันไม่กัดหรอ เออ
มันก็กัดเหมือนกันเลยแต่ทุกวันมันไม่ค่อยนั่นแล้ว
มีวิธีจับ มันไม่ตกใจเหมือนเป็ดหรอ <laughs> ถ้าเป็ดเล่นมันไม่ไข่นะ <laughs> เออทำหลายอย่างครับ เดี๋ยวก็ไปทำงานต่อแล้ว
แต่แต่ไปเดิม ไปเดิมเวียเวียคำซีโกนเหมือนเลขโมซีแต่สักไง
เออที่
เล่นเลย
ตนุจนเลิกเลี้ยงอ่ะมันกินลูกนั่นแหละไม่รู้เป็นไรนะ
นี่เล่นเตเวียเวียเพชรเวีย
เออ
พอเดิมเคยบัลลิโกนเจ้ปุ๊บ ยังไม่เบอร์ដាក់ តែចំណៃឲ្យស៊ីណែដាក់ចំណៃឲ្យស៊ីរួច ណែដល់កូនវា លួចបើមើលបើកូនវាដើរបានរួយបានណាយើងចាប់មកដូចតែស្នេហ៍វាក្លិនក្លិនមក
ครับ เออพอแต่
វា បាត់ទៅ នេះផ្ដើមលិចមកទៅណានេះហើយស៊ីមក លេខស៊ីលេខស៊ីនៅខាងទូអូនេះទៅចេះ
ว่าแต่คันเนี่ยพวกกี้นูซีโกนมันลังเลงเจม
មក កូនកូននេះលើមកតំណបចៅវាឃើញក្រហមនោះវិលបើវិលបើ
เบอร์ลิง
ស៊ីម៉ត់លើនេះឯង ស្កត់ប្លុកទូឃើញស្កត់ទូគាត់ទូណាលេនោះកូនគេនៅទៅក្រឹមបាន
<laughs> ก็พงกี้กีทากิยูไอไอ้ปุ้ยเนี่ยปรีมันเจมนุกยาอะไรเนี่ย
យ៉ារើមរើមរើមនេះក៏ដើមយ៉ាមែន វាមិនទឿនក្លិនមកឬមិនទឿនស៊ីនឈិន
เออ ยันแต่
បានបើចាប់លេងចេះបាននៅតាមមើលវាឲ្យដាក់ចំណៃលេងចាប់បានវាមកគេដើមលូគេទៅបានលូទេកប់លូកប់
รูดเลยว่า
អឺលូខាងនេះរត់នេះទៅមក
ขั้นหราขั้นวัดบ่ ครับ วันนี้ให้เพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเจ้าของจะต้องเดินทางเข้าเมืองต่อครับ จะไปทำงานอีก เจ้าของขยันมากครับ ไม่มีเวลาหยุด ครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ